ศาลเพียงตาข้างเสาไฟ เรื่องราวที่ผมจะเล่านี้นะครับ มันเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนี้เอง บอกกันว่าผมนั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผี เพราะไม่เคยได้เจอได้เห็น แต่ก็ชอบฟังเรื่องเล่าผีมากๆไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ทั้งที่ก็ไม่เชื่อหรอกว่า คนที่มาเล่าเรื่องผีนั้นเขาจะได้เจอจริงๆ เขาก็คงจะแต่งๆมาให้คนได้ฟังเพื่อความบันเทิงก็เท่านั้น ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่เจอจริงๆอย่างแน่นอน บางทีอาจจะคิดไปเองเป็นตุเป็นตะ ผีที่ไหนจะมาแหกอกจกไส้ให้คนได้กลัว แล้วยิ่งเรื่องราวที่มันมีสตอรี่ที่มาที่ไปเสร็จสรรพสมบูรณ์แบบขนาดนั้น ร้อยทั้งร้อย ผมก็ต้องขอบอกว่ามันเป็นเรื่องแต่งแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ คนเรา มันจะได้เจอผี คงไม่ต้องมีสตอรี่อะไรหรอกมั้ง แล้วอีกอย่าง ผมไม่มีใครหรอกมั้งที่จะตามไปถามว่าตรงนี้เคยเกิดอะไรขึ้นถึงได้มีคนตายมีวิญญาณผีเฮี้ยน ผมก็เลยไม่เชื่อครับว่า ผีนั้นมันมีอยู่จริงๆ เพราะไม่เคยจะได้เจอ หรือมีปฏิกิริยาทางร่างกายอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นขนลุกทั้งตัว หรือแม้แต่กลิ่นเหม็นเน่าที่ใครหลายคนบอกว่า ก่อนที่จะได้เจอผีนั้นมักจะได้กลิ่นเหม็นเน่าหรือว่าขนลุกตลอด ไม่นานก็ได้เจอผีแน่นอน ถึงแม้ว่าสถานที่ตรงนั้น จะเคยได้ยินคนอื่นบอกว่ามีผีดุผีเฮี้ยน ใครไปอยู่ตรงนั้นต้องได้เจอผีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เฮี้ยนหนักมาก จนได้ฉายาว่าถนนร้อยศพผีร้อยตนก็ตาม แต่ผมก็ไม่เคยที่จะได้เห็นอะไร ที่มันใกล้เคียงกับคำว่าผีเลยสักครั้งเดียว ขี่รถผ่านไปผ่านมา ก็ไม่เคยแม้แต่จะขนลุกสักครั้งเดียว มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ผมไปกินหมูกระทะกับเพื่อนที่ร้านแห่งหนึ่ง ขากลับประมาณห้าทุ่ม ผมขี่รถมาถึงโค้งร้อยศพแห่งนั้น อยู่ๆขนบนตัวมันก็ลุกขึ้นมาเอง มันก็ทำให้ผมต้องรีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลยล่ะครับ เพราะกลัวไม่ทันจะเข้าห้องน้ำมันปวดขี้หนักมากนั่นเอง ไม่ใช่ว่าเจอผีอะไรหรอก มันไม่มีแม้แต่เงาของผีเลยด้วยซ้ำ แม้ว่าตอนนั้น มันจะมีแค่รถของผมคันเดียวที่ขี่อยู่บนถนนก็ตาม แล้วแบบนี้ จะให้ผมเชื่อว่าผีมีจริงๆได้ยังไงมันก็กระไรอยู่จริงไหมครับ ทั้งๆที่ได้ขึ้นชื่อว่า เป็นสถานที่ที่เฮี้ยนที่สุดดูที่สุด แต่กลับไม่มีผีออกมาสักตัว จนกระทั่งคืนนั้น ด้วยความที่แฟนสาวของผม เธอโทรมาบอกว่า พาไปซื้อของกินที่เซเว่นหน่อยสิหิวข้าว คนอื่นมาบอกแบบนี้ ผมก็อาจจะเฉยๆนะครับ เพราะตอนนั้นมันใกล้จะห้าทุ่มแล้ว ดึกขนาดนี้ยังจะอยากกินอะไรอีก แต่เพื่อว่าที่แม่ของลูกอ้อนวอนมาสักขนาดนี้ สารถีอย่างผม มันก็เลยต้องทุ่มสุดตัวกันหน่อยละ บ้านของแฟนสาวผมนั้น จะอยู่ห่างจากบ้านของผมไม่ไกลเท่าไหร่ ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปรับเธอ ก่อนที่จะซ้อนสองกันไปที่เซเว่น ที่อยู่ห่างออกไปประมาณห้ากิโลเมตร จะว่าไกลก็ไม่ไกลเท่าไหร่ เป็นธรรมดา เมื่อได้มีหวานใจมานั่งซ้อนท้ายแบบนี้ จากที่เคยเป็นขาซิ่งมาก่อน มันก็พร้อมที่จะเป็นเต่าคลานในทันที ใครบ้างล่ะครับที่จะไม่อยากอยู่นานๆกับแฟนสาวของตัวเอง โอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกันแบบนี้มันหายาก ทั้งทั้งที่ก็อยากจะตัวติดกันอยู่มากมายแต่ก็ทำไม่ได้เพราะยังไม่ได้แต่งงานกัน ผมขี่รถไปตามถนนเรื่อยๆไม่ได้รีบร้อนอะไร ถ้ามีเด็กมาขี่จักรยานแข่งก็อาจจะแซงรถของผมไปก็ได้เพราะขี่ช้าแบบจริงจัง จนคุณแฟนเธอพูดขึ้นมาว่า พี่ไม่เข้าใจหรือไงว่าคุณหิวข้าวนะ ถึงได้ขี่เฉยช้าอรชรอ่อนแอนแบบนี้ หนูวิ่งเอาก็ได้ถ้าพี่จะขี่เท่านี้นะ แล้วจะให้หนูโทรเรียกพี่มาทำไม เมื่อคุณแฟนเธอได้ออกคำสั่งมาสักขนาดนั้น ผมก็ได้บิดอย่างเต็มที่ขึ้นมากว่าเดิม จนคุณเธอต้องกอดเอวผมแน่น บอกแล้วอย่าให้เสียงนักบิดเก่าอย่างผมเอาจริง ผมบิดไปอย่างเต็มที่ สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ขี่ไปจนถึงถนนช่วงหนึ่ง ที่มันจะเป็นทางแยก มีเสาไฟข้างทางที่เปิดให้แสงสว่างอยู่ สามสี่ ต้นใกล้ๆกัน สายตาของผมนั้น กลับมองเห็นอะไรบางอย่างเป็นสีดำๆตอนแรกก็คิดว่าเป็นถังขยะหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตรงนั้นมันมีถังขยะตั้งแต่ตอนไหน คิดว่าถ้าขี่เข้าไปใกล้ๆ จะดูให้รู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ แต่พอขี่เข้าไปใกล้จะถึงเสาไฟพวกนั้น มันก็มีรถขี่สวนมาพร้อมกับบีบแตรใส่ผม จึงได้หันไปมองรถที่บีบแตรคันนั้นว่าเขาจะบีบแตรใส่ทำไม มันเป็นวัยรุ่นสองคนขี่มากับแฟนสาว เขาชี้มืออะไรบางอย่างที่ผมไม่เข้าใจ แต่คุณแฟนที่นั่งซ้อนท้ายผมมาด้วยนี่สิ เธอกลับเอาใบหน้ามาซบที่หลังของผม คงจะแอบแต้แอ่งหรือเปล่านะ ที่แท้ก็อยากจะมีโมเมนต์แบบนี้ก็มีบอก รถของผมตอนนั้นมันได้ขี่เลยเสาไฟที่มีอะไรดำๆนั่นไปแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ดูว่าเจ้าดำๆนั้นมันเป็นตัวอะไรกันแน่ สักพักผมก็พาคุณแฟนไปถึงเซเว่นจนได้ เธอรีบลงจากรถเดินเข้าไปในเซเว่นแบบไม่รอผมด้วยซ้ำ จนได้แต่แปลกใจมันเกิดอะไรขึ้นหรอ ทำไมเธอถึงได้รีบขนาดนั้น และผมก็ยังเห็นเธอเช็ดน้ำตาตัวเองอีกด้วย เธอเป็นอะไรอยู่ดีๆทำไมถึงร้องไห้ล่ะ หิวข้าวจนร้องเลยเหรอ ผมก็เลยรีบเดินเข้าไปถามเธอว่าเป็นอะไรหิวเหรอ พี่ขอโทษนะที่พามาช้า เธอก็ได้แต่ส่ายหัวเลือกซื้อนั่นซื้อนี่มากมายจนแทบจะเต็มตะกร้า กินเยอะขนาดนี้ มิน่าถึงได้ตัวอวบระยะสุดท้ายขนาดนั้น แต่ไม่เป็นไรผมชอบผู้หญิงแบบนี้ มันกอดได้อบอุ่นดีเต็มไม้เต็มมือไปหมด พอจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อย พวกผมก็พากันไปนั่งซดมาม่าถ้วยลองท้องกันก่อนที่หน้าเซเว่น พอได้กินอะไรลงท้อง คุณแฟนเธอก็ได้พูดอะไรบางอย่างขึ้นมา พี่รู้หรือเปล่าว่าหนูร้องทำไม ผมก็ได้แต่ส่ายหัว ก่อนที่จะแหย่เธอเล่นไปว่า กลัวพี่จะทิ้งละมั้งอ้วนซะขนาดนี้ เธอก็เลยพูดออกมา หนูอ้วนขนาดนี้ไม่นานพี่ก็คงจะทิ้งหนูจริงๆนั่นแหละ แต่ก็ช่างเถอะถ้าไม่รักก็แค่บอกกันดีๆไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ทำให้หนูร้องไห้ จนต้องเอาใบหน้าซบหลังของพี่นั่น มันเป็นเพราะคนที่นั่งอยู่ข้างเสาไฟนั่นต่างหาก เธอพูดขึ้นมาแบบนั้น มันก็ทำให้ผมเสียดายเลยแล้วครับ ที่ไม่ได้ดูว่ามันคืออะไรกันแน่ที่เป็นสีดำๆแฟนผมเธอเล่าขึ้นมาอีกว่า ตอนที่พี่ขี่รถเข้าไปใกล้จะถึงเสาไฟต้นแรก หนูก็เห็นเป็นสีดำๆ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นถุงขยะหรือเปล่า แต่พอเข้าไปใกล้จนได้เห็นอย่างชัดเจน มันกลับเป็นคน เมื่อพอดูดีๆ มันกลับเป็นคุณลุงคนหนึ่งนั่งกอดเข่าตัวเองอยู่นะสิ ถ้าแกเป็นคนธรรมดา หนูก็คงจะไม่ได้อะไรหรอก แต่พอตอนที่รถวิ่งผ่านไป หนูก็เห็นใบหน้าของลุงคนนั้น มันมีแค่ครึ่งเดียวนะสิ อีกครึ่งหนึ่งมันได้หายไปไหนก็ไม่รู้ แล้วเสื้อผ้าของแกมันก็มีแต่เลือดอยู่เต็มไปหมด แถมยังจ้องหน้ามองตามหนูมาด้วยตลอด จนหนูกลัวน้ำตาไหลออกมา เห็นแบบนั้นใครมันจะไม่กลัวล่ะ ใบหน้าที่มีแต่เลือดค่อยๆไหลลงมาจากหัวจนเต็มใบหน้า พอคุณแฟนเธอเล่าจบ ผมกลับรู้สึกขนลุกขึ้นมาเองเลยล่ะครับอย่างที่ไม่เคยได้เป็นมาก่อน มั่นใจมากว่าคุณแฟนเธอได้เห็นจริงๆแน่นอน เพราะเธอไม่เคยโกหกอะไรผมเลย แล้วก็ยังมีปฏิกิริยาทางร่างกายขนาดนี้ ผมได้แต่เสียดาย โธ่เห็นซบหลังแบบนั้นไอ้เราก็นึกดีใจนึกว่าอยากจะโรแมนติก แต่ที่ไหนได้เป็นเพราะว่าเธอได้เห็นผีต่างหาก ผมคิดว่ายังไงซะขากลับ จะต้องดูให้เห็นกับตาว่าลุงคนนั้นยังนั่งอยู่ที่เดิมหรือเปล่าเป็นผีจริงอย่างที่แฟนผมได้เห็นจริงไหม แล้วทางกลับบ้านของพวกผมนั้น มันก็สามารถกลับได้ทางเดียว คือจะต้องผ่านเสาไฟพวกนั้น ที่คุณแฟนได้เพิ่งเจอผี ผมจะได้เจอผีก็คราวนี้แล้วครับ รู้สึกตื่นเต้นมากๆ หลังจากที่กินอะไรเสร็จเรียบร้อย จนอิ่มหนำสำราญ พร้อมที่จะกลับบ้านเผชิญหน้ากับผีแล้ว คุณแฟนเธอก็บอกผมว่า พี่ขี่ให้เร็วกว่าเดิมนะ ไม่อยากจะเจอผีอีกกลัว เมื่อเธอบอกมาแบบนั้น ผมก็เลยจัดให้ตามคำขอ บิดออกไปอย่างรวดเร็ว ถ้ากอดเอวไม่ทัน มีหวังตกรถแน่ จะว่าผมมีแผนก็ไม่ผิดหรอกครับ ใครบ้างล่ะที่จะไม่อยากใกล้ชิดกับแฟนสาวของตัวเอง ขี่ออกไปเร็วแบบนั้น เธอก็ต้องถึงกับกอดผมแน่น อะไรนุ่มๆ มันมากระทบที่หลังนี่ รู้สึกดีจริงๆ รถก็วิ่งไปเรื่อยๆ จนเข้าไปใกล้จะถึงเสาไฟข้างทาง ที่คุณแฟนได้เจอผีลงตนนั้น ผมก็ยิ่งรู้สึกตื่นเต้น จนขนบนตัวมันพากันลุกสู้ชูชันขึ้นมาแทบทั้งตัว ยิ่งได้เห็นว่าเสาไฟต้นแรกนั้น มันมีอะไรสีดำๆตั้งอยู่ มันก็ยิ่งทำให้ผมหัวใจเต้นแรง นี่สินะ ความรู้สึกของคนที่จะได้เจอผี คุณแฟนเธอก็แต่ซบหลังหันหน้าไปอีกทาง ไม่สนใจที่จะดูอะไรดำๆที่เห็นอยู่ใต้เสาไฟข้างทางเลยว่า มันจะใช่ลุงผีคนเดิมหรือเปล่า พอรถขี่เข้าไปใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น ผมก็เริ่มที่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจน ว่าสิ่งดำๆที่ได้เห็นอยู่ไกลๆนั้น มันก็คือคนที่ใส่เสื้อผ้าสีดำทั้งตัว จนกระทั่งรถของผมขี่เข้าไปในเขตเสาไฟ ที่ตั้งเรียงรายกันอยู่สามสี่ต้น ได้เห็นคนได้เห็นคนที่นั่งกอดเข่าอย่างชัดเจน ผมจ้องมองคนคนนั้น แล้วเขาก็จ้องมองผมเหมือนกัน แต่สภาพที่ผมได้เห็นนั้น มันก็เหมือนกับคนปกติทั่วไปนี่ แถมลุงคนนั้นแกยังส่งยิ้มกลับมาให้ผมอย่างหล่ออีก จนกระทั่งรถวิ่งผ่านตรงนั้นไป ผมมั่นใจมากว่าเขาอาจจะไม่ใช่ผีเหมือนอย่างที่คุณแฟนเธอได้เห็นแน่ อาจจะเป็นคนบ้ามานั่งอยู่ตรงนั้นก็ได้ ผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมันอีก คุณแฟนเธอก็พูดถามขึ้นมา ผ่านเสาไฟตรงนั้นมาหรือยัง ผมก็รีบบอกไปว่าผ่านไปแล้วไม่มีอะไรหรอกนะ ก็แค่ลุงคนบ้านนั่นแหละที่นั่งอยู่ตรงนั้น เขาก็เหมือนคนปกติทั่วไปไม่ใช่ผีหรอกหนูอาจจะตาฝาดหิวข้าวคิดไปเองก็ได้ว่าแกเป็นผี พอผมบอกไปแบบนั้น คุณแฟนเธอก็กลับมานั่งแบบปกติ ไม่ได้เอาใบหน้ามาซบที่หลังของผมอีก แต่ทันใดนั้นเองเธอกลับกรีดร้องขึ้นมาด้วยความตกใจ เอาหน้าซบหลังผมตามเดิมพร้อมกับชี้มือไปฝั่งขวามือที่เป็นถนนเลนสวนกัน ผมรีบหันไปมองจนได้เห็นอะไรบางอย่างกำลังวิ่งตามรถของพวกผมอยู่ เพียงแต่ว่าอยู่กันคนละฝั่งก็เท่านั้น มันเป็นผู้ชายที่ใส่ชุดดำทั้งชุด เฮ้ย นี่มันลุงคนนั้นที่นั่งอยู่ข้างเสาไฟนี่นะ ตอนนั้นผมค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นอีก แต่ว่าลุงคนนั้น แกก็ยังคงวิ่งตีคู่ขนานมาอย่างตลอด แบบนี้ไม่ปกติแน่นอน คนบ้าอะไรจะวิ่งได้เร็วขนาดนั้น แล้วทันใดนั้นเอง มันก็มีรถกระบะขับสวนเลนมากับรถของผม แสงไฟหน้ารถของเขา มันทำให้ผมได้เห็นอะไรที่เกิดขึ้นตรงหน้าอย่างชัดเจน ก็ลุงชุดดำตนนั้น ที่วิ่งตีคู่มากับรถของผม จนวิ่งแซงรถของผมขึ้นไป พอรถกระบะคันนั้นวิ่งมา ลุงแกก็กระโดดใส่รถคันนั้นอย่างจัง จนโดนชนเต็มๆ รถกระบะไม่มีการเบรกใดๆทั้งสิ้น แต่มันก็ไม่มีเสียงการชนใดๆเกิดขึ้น เงียบกริบ ยังกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน ร่างลุงชุดดำตนนั้นหายไป แบบที่ผมเองก็มองไม่ทันว่าแกหายไปไหน มีแค่เสียงแตรที่รถคันนั้นบีบดังลั่นถนน แล้วเขาก็รีบจอดรถลงมาดู ผมเองก็สงสัยเหมือนกันครับ ก็เลยได้ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปดูรถกระบะคันนั้น ซึ่งมันไม่มีร่องรอยการชนใดๆ พี่คนขับนี่มีสีหน้าที่ตกใจอย่างเห็นได้ชัด ไม่ต่างกันกับผมที่ได้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างต่อหน้าต่อตา จากนั้นก็พากันเดินหาข้างทาง แต่ก็ไม่เห็นจะมีใครอยู่ดี ใต้ท้องรถก็ไม่เห็น จนมั่นใจว่าตาลุงชุดดำตนนั้น ที่วิ่งมาใส่รถกระบะอาจจะไม่ใช่คนแน่นอน ผมกับพี่คนขับรถกระบะ ก็รีบพากันขึ้นรถของตัวเอง แยกย้ายขี่กลับบ้านของใครของมัน ดีที่ตอนนี้ผมขี่รถไปส่งคุณแฟนที่บ้านนั้น ลุงชุดดำแกไม่ได้ตามมาอะไรอีก ผมไปส่งแฟนสาวที่บ้านเสร็จแล้ว ก็รีบขี่รถกลับบ้านของตัวเองที่อยู่ไกลออกไปอีก ในใจก็ได้แต่คิดไปตลอดทาง ว่าสิ่งที่ได้เห็นนั้นเป็นผีจริงๆใช่ไหม จะว่าน่ากลัวมันก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มาหลอกอะไรผมซะขนาดนั้น แค่วิ่งตามมา แล้วก็กระโดดใส่รถกระบะที่วิ่งสวนมาก่อนที่จะหายไป ลุงแกก็เหมือนคนปกติทั่วไป ที่มีอวัยวะครบสมบูรณ์ทุกอย่าง ไม่ได้มีเลือดเต็มตัวเต็มใบหน้า เหมือนอย่างที่คุณแฟนของผมได้เห็น มันก็อาจจะมีขนลุกขึ้นมาบ้างตอนที่ได้เจอ แต่ผมรู้สึกว่าตัวเองงงๆมากกว่า ว่าสิ่งที่เห็นนั้นมันคืออะไร คืนนั้นผมก็ได้แต่นอนหลับไปตามปกติครับ ไม่ได้ฝันไม่ได้อะไรอีกทั้งนั้น ตื่นขึ้นมาก็รีบอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานตามปกติ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านเส้นทางเดิม ที่ได้เจอผีชุดดำบนนั้น ตรงเสาไฟสามสี่ต้นนั่น มันมีผ้าอะไรก็ไม่รู้สีดำๆกองอยู่ และเมื่อมองดูดีๆ มันกลับมีศาลเพียงตาเล็กๆตั้งอยู่ด้วย ผมขี่รถผ่านมาทางนี้ทุกวัน ก็ไม่เคยได้เจอเห็นศาลเพียงตาหลังนี้สักที เขาเพิ่งมาทำ หรือว่าผมไม่เคยสนใจมองก็ไม่รู้ พอได้ไปถึงโรงงานที่ทำงานอยู่ ก็เลยเล่าสิ่งที่ได้เจอให้กับเพื่อนฟัง เพื่อนคนหนึ่งมันกลับมีสีหน้าที่ตกใจกับสิ่งที่ผมได้เล่า ก่อนที่มันจะเล่าอะไรบางอย่างออกมาให้ฟังบ้างว่า ข้าเองก็เคยได้ไปเผชิญมาแล้วกับผีลุงชุดดำตนนั้น สองวันก่อน ข้าทำโอทีจนถึงสองทุ่มกว่า หลังจากออกมาจากโรงงานก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านของตัวเอง แล้วคืนนั้นฝนมันดันตกปรอยๆ ก็เลยไม่ค่อยที่จะมีรถวิ่งกันเท่าไหร่ ถึงแม้ว่ามันจะเพิ่งสองทุ่มกว่าๆเอง ข้าก็ขี่ไปไม่ได้เร่งรีบอะไรมากเพราะใส่เสื้อกันฝนด้วย ในจะกลัวว่าถนนมันลื่นรถล้มอีก จนกระทั่งขี่เลยช่วงที่มันมีเสาไฟสามสี่ต้นนั้นไป ข้าก็เห็นมีคุณลุงคนหนึ่ง กำลังเดินอยู่ฝั่งตรงข้าม แกใส่ชุดดำทั้งชุดนึกว่ากลับมาจากงานศพ ด้วยความที่เป็นคนใจดีมาแต่ไหนแต่ไร แล้วฝนมันก็ตกแบบนั้นอีก ข้าก็เลยขี่รถข้ามเลนไปถามลุงคนนั้นว่าให้ผมไปส่งไหมครับ ลุงคนนั้นแกก็บอกว่าบ้านลุงอยู่ใกล้ๆนี้เอง ตรงที่มีเสาไฟนั่นนะ ข้าก็เลยบอกให้แกขึ้นมาเถอะจะไปส่ง ลุงแกก็ขึ้นมานั่งซ้อนท้าย แต่ตัวแกนี่เบาหวิวมากๆแทบจะไม่รู้สึกด้วยซ้ำว่ามีคนมานั่งซ้อนแล้ว ข้าก็ขี่ไป จนไปถึงเสาไฟต้นแรก ลุงแกก็บอกให้จอด ข้าก็งงสิตรงนั้นมันไม่มีบ้านคนนี่นะ แล้วบ้านแกอยู่ที่ไหน ข้าก็ได้ยินแต่เสียงลุงแกบอกขอบคุณมากพ่อหนุ่ม พอหันกลับมาดูว่าลุงแกลงจากรถหรือยัง ลุงคนนั้นแกก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เร็วมากๆแถมตรงนั้นมันก็เป็นพื้นที่โล่งๆเองก็น่าจะรู้ ข้ามองหารอบทิศทางก็ไม่เห็นจะมี จนได้ไปสะดุดกับศาลเพียงตาเล็กๆที่อยู่ข้างๆเสาไฟนั่น แล้วทันใดนั้นเอง มันก็มีเสียงหมาเห่าหอนดังขึ้นมา ข้าถึงได้คิดอะไรบางอย่างออกมาได้ว่า มันเคยมีรถชนคนตายเมื่ออาทิตย์ก่อนนี้นะ เป็นรถกระบะคันหนึ่งชนผู้ชายแล้วลากร่างมาเรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่ที่เสาไฟตรงนี้ เลยคิดว่าอาจจะเป็นคุณลุงคนนี้หรือเปล่า มีศาลเพียงตามาตั้งให้อีกด้วย ข้าก็เลยรีบบิดมอเตอร์ไซค์กลับบ้านของตัวเองยังไม่กลัวว่ารถมันจะล้ม วันต่อมา ข้าก็ถึงกับไม่กล้าที่จะทำโอทีไงเพราะไม่อยากจะกลับบ้านกลางคืนอีก กลัวว่าจะได้เจอกับคุณลุงคนนั้นอีกนะสิ หลังจากที่ได้รู้เรื่องราวความเป็นมาของผีลุงชุดดำตนนั้นยังไม่ได้ตั้งใจ ผมก็ไม่ได้ไปหาถามอะไรอีก แต่มันก็ยังบังเอิญไปได้ยินที่สาวๆในโรงงานพากันพูดว่า ได้เคยไปเผชิญกับผีลุงชุดดำที่ถนนตรงเสาไฟต้นแรกนั้นมาเหมือนกัน บางคนก็ได้เห็นลุงแกเดินอยู่ข้างถนน แต่กลับไม่เห็นขาของแกเหมือนว่าแกลอยๆไป เลยมั่นใจมากว่าต้องเป็นผีอย่างแน่นอน บางคนก็บอกว่า เห็นลุงแกมายืนอยู่ตรงเสาไฟต้นนั้น แต่ใบหน้ามีแต่เลือดแถมยังเละๆจนดูแทบไม่ได้ แสดงว่าตรงนั้นมันมีคนได้เจอบ่อยนั่นเอง จนญาติๆของเขา ก็เลยพากันมาทำศาลเพียงตาข้างทางให้อยู่ จะได้ไม่ต้องออกไปเดินเล่ร่อนหลอกหลอนคนอื่น แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดี ยังมีคนได้เห็นวิญญาณของลุงชุดดำอยู่เรื่อยๆ แล้วแต่ว่าใครจะเป็นคนโชคดี และผมก็ได้รู้ว่าลุงคนนี้นั้น แกกลับมาจากงานศพในวัด ก็เลยเดินมาตามถนนเรื่อยๆเพื่อที่จะกลับบ้านของตัวเอง ที่อยู่ในซอยตรงเสาไฟต้นนั้นแหละ แต่เผอิญว่ามีรถกระบะคันหนึ่ง ขับมาด้วยความเร็วแถมยังเมาอีกต่างหาก ก็เลยได้ขับมาชนร่างของคุณลุงคนนั้น ลากไปตามถนนตั้งไกล จนไปถึงเสาไฟต้นแรกนั้นจึงได้หยุด รู้ว่าตัวเองขับรถชนคนอื่นตาย ลุงคนนั้นแกก็เลยได้เสียชีวิตคาที่ หมดโอกาสที่จะได้รักษาตัวได้ซ้ำ ผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกครับว่า ผีนั้นมันมีอยู่จริงๆแถมยังมีโอกาสได้เจอเหมือนอย่างคนอื่นเขาอีกด้วย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายก็ตามเถอะ แต่นั่น มันก็คือผีจริงๆนั่นแหละ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด